หลายครั้งหรือหลายครั้งแล้วใช่ไหมล่ะที่เราฟังข่าวอะไรบางอย่าง แล้วเราตัดสินไปแล้วพบว่ามีข้อเท็จจริงใหม่ว่าหมากันทั้งประเทศเลยอะไรเงี้ยนะหลายครั้งแล้ว ผมไม่ได้บอกว่ามันจะมี behind the scene หรืออะไรนะครับ แต่เพียงแต่ว่าใจเย็นๆ เราไม่รู้จริง ๆ ในวันที่เขาดีๆกัน เราไม่เคยรู้เรื่องเลย เราได้ยินเฉพาะวันที่เขามีปัญหา ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่ง another part of ทั้งหมดครับ ผมเป็นคนทำหน้าที่ให้คำปรึกษาเรื่องชีวิตคู่นะ มิติของความสัมพันธ์มันซับซ้อนมากขึ้นอยู่ที่ว่าเราฟังจากมุมไหนด้วย แล้วก็บางทีสังคมจะมีชุดความคิดที่ที่อยากได้ยิน แต่ข้อเท็จจริงมันจะเป็นอีกเรื่องเสมอครับ มันจะเป็นอีกเรื่องเสมอ มันซับซ้อน ขึ้นอยู่ที่มุมมองด้วย ทุกเรื่องมันเลือกข้างอยู่แล้วล่ะครับ ทุกกรณีมันจะมีมันจะเลือกฝั่งอยู่แล้ว ถ้าเราจะเป็นคนที่เสพสื่ออย่างมีวุฒิภาวะ มันคงจะต้องเขาเรียกว่า อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่น ฟังให้รอบด้านก่อน นั่นแหละครับ